สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่ง ถ่ายทางนี้ล่ะ แล้วก็แกงปลา แกงไก่บ้านใส่ปี มื้อง่ายๆ เลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่เสื้อบักกะแลงคือเก่า เย็นสบาย ใส่กางเกง ใส่กางเกงแน่ เลิศเด้อล่ะ สวยเด้อล่ะ ใส่ไปฮอดห้างเด้อจ้ะ โรบินสันพุ้นเด้อนี่ อย่าว่าเด้อ อากาศร้อนๆ ใส่เสื้อบักกะแลงแล้วเลิศแท้ ฟ้าวอันไปอันนั้นให้เพิ่น ไปซื้ออันหวายค่ะ กับไก่บ้าน ขออนุญาตใส่เสื้อบักกะแลง ก็สิว่ากันก็บ่ อย่าว่าเด้อ มื้อนี้ตั้งกล้องทางยาว โทษที ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ เข้ากันดีๆ เด้ กับส้มผักเนี่ย อยู่บ้านพักนี่แหละค่ะ แต่สิถ่ายมุมที่มักไลฟ์สดนั่นเนี่ยเนาะ แกงอันใส่หยวก ใส่ปีกล้วยเพิ่น แซ่บๆ มาเด้อค่ะ กินข้าวเด้อ เชิญรับประทาน ส้มผัก โอ้ เจ้าคือแกงแซ่บแท้ แกงไก่ใส่ปีเนี่ย จ้ำ แมงวัน ถ่ายยามกลางเว็นเนี่ย สวนสนามอยู่ บ่ได้หลายตัว ได้ตัวเดียวเลยเด้เดี๋ยวนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับตำบักหุ่งก็มาถืกกันดีแท้ ผักพาย ผักกันจอง โอ้ย โทษทีเด้อค่ะ วีวี วันนี้มาซอยตบนะ ตัวเดียวนี่ก็จะมาโพดคักแท้ จ่มให้แมงวันก่อนเด้อ คันแข้ว โอ้ย โพดเหลือ มื้อนี้อากาศเย็นๆเด้ อากาศก็บ่เย็นบ่ร้อน เย็นๆนี่ก็บ่แม่นเย็นคักดอก หมายถึงว่า ดีกว่าทุกมื้อ ถ่ายในวันอาทิตย์ กินง่ายๆ สดฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บเลยเด้อเนี่ย ศูนย์ เดือนนี้เดือนเมษา เรื่องเดือนเมษามีลม มีพายุกับ มีลม มีพายุด้วยค่ะ เป็นพายุ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับหยังก็แซ่บ บ่ต้องใส่กะทิก็ยังล่ะ ใส่ผักอีตู่แซ่บโลด บ่ได้ปิดประตูทางหลัง ตอนนี้เนี่ยเสียงรถแน่เด้อค่ะ มันฮ้อนนะ ปิดเทอมก็สิเมือบ้าน เด็กน้อยก็บ่ได้มาเด้อค่ะ ช่วงนี้บอกเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูปิดเทอม คุณครูคายากแฮงหลายช่วงนี้ค่ะ ยากเฮ็ดเอกสาร หนึ่ง อาจสิบ่มีเวลาไปฮับ กับเตรียมจั่งซี้นะ เข้าใจบ่ โอ๊ย เปิดเทอมละ ค่อยพ้อกันโลด อดสาเอา ปิดเทอมก็เมือหนองคาย เมือขายของซอยน้อง ไปเฮ็ดซอยกัน หาเงินส่ง โอ้ยเนาะ ค่าเทอมน้องก่อน น้องผู้น้อยนะ มีพี่น้องสามคนค่ะ ทางนี้เป็นคนใหญ่ เป็นเอื้อยผู้ใหญ่ อุ๊ย ตบกับแมงวันจักบาทเด้ คันแข้วเด้ เป็นเอื้อยผู้ใหญ่แม่นบ่ มีน้องชายสองคน น้องผู้หนึ่งเรียนจบแล้วล่ะ แล้วก็เหลืออีกน้องอีกผู้หนึ่งนี่แหละค่ะเนี่ย กำลังเรียนปี 1 จะขึ้นปี 2 ในฐานะที่เป็นเอื้อยนะนะ ก็ธรรมดาก็ต้องดูแลน้องเนาะ แมงวันตัวนี้มันคือเสียเข้ากล้องแฮงเนาะ เสร็จนี่สิไปจัดการมันจักบาทนี่ คันแข้ว จะ โอ้ย สูนล่ะ เรียนอยู่ปี 1 จะขึ้นปี 2 เรียนอันเอก ผู้ชายเด้นี่ ผู้ชาย พระพุทธศาสนา <laughs> ก็บ่เป็นหยัง เขาอยากเรียนหยังให้เขาเรียนเลย เขามักไปทางใด เขาใฝ่ทางใดก็ให้เขาเรียน ให้เขาใฝ่ฟังทางนั้น บ่ต้องบังคับ คุณอยากเรียนอิหยัง คุณก็ไปเรียนโลด เรียนแล้วก็ นี่กับน้องผู้กลางก็ซอยกันหาเงินให้น้องเรียนล่ะ นี่แหละคือเหตุผลแรกๆ ของการเฮ็ดยูทูบแรกๆ เลย ผู้ใดติดตามแรกๆ สิรู้เลย เคยถามว่าทำไมถึงทำยูทูบ ถูกไหม ที่แรกเป็นหยังคือเฮ็ดยูทูบ ตอบออกไปบ่อายเลยว่า เพื่อหาเงินส่งน้องเรียนนี่แหละค่ะ ในส่วนหนึ่งเลย สองนะ พ่อกับแม่ก็เฒ่าละ แก่ลงไปนับวันนับวันยิ่งแก่ ตุลานี่ ปี 64 นี่ แม่เกษียณได้นี่ คือแม่อายุ 60 ละ พ่อ 62 63 แล้วเด้ เพิ่นก็เฒ่าพอแฮงแล้วนะ <coughs> แม่นบ่ล่ะ เอา เฒ่าแล้วให้เพิ่นพักผ่อนก่อนจ้ะ นี่แหละคือเหตุผลสอง เว้าสู่ฟังอีก คือเหตุผลสอง สาม สี่ ก็ซ่างดอก เป็นหยังคือบ่อยากมีครอบครัว พอมีครอบครัวแล้วปุ๊บ พ่อแม่ฉันเด้ค่ะ น้องฉันเด้ น้องฉันก็ยังเรียนบ่จบเนาะ ฉันก็ห่วงน้องฉันคือกันเนาะ พอแยกมาเป็นครอบครัวแล้วปุ๊บ มันบ่คืออันตัวคนเดียวเด้ สิเอาไปจุนเจือแต่ครอบครัวเจ้าของ มันเป็นไปไม่ได้เด้ ต้องเข้าใจเนาะ มันต้องเข้าใจเขาใจเราด้วยเด้ เธอ เข้าใจปะ ถ้าถืกคนดีเข้าใจอาจสิไคอยู่ ถืกคนบ่เข้าใจเฮานี่ติ มันยาก พุ้นละ น้องเรียนยังบ่จบ ก็สิบ่ได้เอาดอกผัวนี่ <laughs> สิ 40 ซะหล่อนๆ เด้นี่ อีหลีเด้อ ตอนนี้ 35 36 แล้วเด้นี่ บ่ได้น้อยๆ เด้ โอ้ จกติบข้าวสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว พอแล้ว น้องเรียนจบก่อน เขาอยากเรียนหยังเขาให้เรียนโลด ดีที่น้องชายฮู้จักความนะ บ่ได้ย่องน้องเจ้าของเด้ หมายถึงว่านะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ดีที่น่ารักนะคะ ห่างกันกับน้องนะ 14 15 ปีพุ้นแล้วเนี่ย แม่มาได้ลูกหลอด ลูกหลงหั้นนะ ลูกหลง ได้ลูกหลง ตอนเพิ่นอายุ 40 แม่เกษียณ น้องก็เรียนอยู่ปีหนึ่ง เฒ่าแล้วค่อยได้ มันเป็นตามธรรมดา ถิ่มนะ ธรรมชาติของพี่ของน้องน่ะ ฮักแพงกัน รักแพงอุ้มชูกันน่ะนะ ถิ่มปะกันบ่ได้ก็แม่นพี่แม่นน้องอยู่เด้อ เว้าซะ สิซั่วสิดีปานใดก็ซ่าง มันถิ่มกันบ่ลงดอก มันเป็นสายเลือด เจ้าเข้าใจบ่ จ่มพอแฮงละ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ นะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ